ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัว ม.ม้านะครับ วันนี้ผมก็ มีของมาแกะกล่องแล้วก็ รีวิวเช่นเคยนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ด้าน หน้านี่เลย ตัวนี้เป็นแอมนะครับ แอมขยายเสียงนะครับ นี่เพิ่งมาส่งนะครับเดี๋ยวผมแกะ กล่องแกะถุงให้ดูเลยนี่ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ มาถึงเลย <coughs> แอมขยายเสียงครับโอ้โหเต็มเลย เต็มเลนเลยนะครับ โอ้ เป็นรุ่น G919 นะครับมีบลูทูธในตัว FM Stereo นะครับมี USB มีสามารถเสียบ USB ได้ SD card ได้มี Input นะครับ Input USB SD card นะครับ AC 220 โวลต์ DC 12 โวลต์ บลูทูธนะครับนี่ MP3 FM M นะครับดู ผมจะซื้อพอดีผมจะซื้อมาต่อกับลำโพงนะครับ ลำโพงเก่าลำโพง Family ที่ มีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับลำโพงก็ไม่ได้ทดสอบก็เห็น มีอยู่สองตัวสองข้าง นั่นแหละมีลำโพงอยู่แล้วผมก็เลยจะเอามาตัวนี้มา ซื้อแอมขยายตัวนี้มาทดลองใช้ดูว่าจะใช้งานได้ไหมตัวลำโพงแล้วก็เสียงแอมตัวนี้จะดีไหมโอเคเรามาแกะกล่องกันเลยนี่คือตัวกล่องนะครับ ตัวกล่อง มีของอยู่ภายใน เป็นระบบ Hi-Fi Music Speaker เขาว่างั้นนะครับ นี่ ภายในก็ห่อกันกระแทกอีกชั้นหนึ่งนะครับดู โอ้ที่แรกผมนึกว่ามันจะเล็กๆนะครับโอ้ถือว่าใหญ่พอสมควรนะนี่ นี่อะไรนี่ มีสายตัวนี้น่าจะเป็นสายเสาอากาศวิทยุนะครับนี่ตัวนี้ เป็นเสาสายอากาศวิทยุ อันนี้ด้านล่างเปิดออกมาเป็นด้านล่าง นี่ด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านบนระบบไฮไฟระบบเสียงสเตอริโอนะครับสเตอริโอไฮไฟ เดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตาก่อนหน้าตาด้านหน้า นี่ครับด้านหน้าครับ ด้านหน้ามีปุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะ AV Surround Junior นะครับดูครับ มี สวิตช์เปิดปิด power ตรงนี้ power สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับมีไมค์ มีรูไมค์ ไมค์ dynamic นะครับ 6.3 นะครับ2รูนะครับสามารถเสียบไมค์ได้ พร้อมสมมติว่าเราเสียบไมค์2ตัวหรือว่าเสียบกีตาร์ตัวหนึ่งก็ได้นะครับเป็นสามารถรองรับไมค์ได้2ตัวเลยพร้อมๆกัน ปุ่มปรับเสียงไมค์นะครับ ไมค์ที่1นี่นะปุ่มไมค์1ปรับมาก่อน ปุ่มไมค์สองไมค์ไม่ ปุ่มปรับไมค์ volume ไมค์มีตัวเดียวครับมีตัวเดียว ปรับเสียงไมค์ตัวนี้ปรับเสียง Echo ไมค์นะครับเดี๋ยวนะ เสียง Echo ไมค์ตัวนี้ เป็น Echo ไมค์นะครับ เสียงหรือว่าเสียงสะท้อนเสียง surround นะเสียงแบบ delay เสียง Echo นั่นแหละครับ Echo แบบ Echo ไมค์มากน้อยอยู่ตรงนี้นี่ ปุ่มนี้แล้วก็มีปุ่มปรับเสียงเบสนะครับเสียงเบส แล้วก็ปรับเสียงแหลมนี่ ทีนี้ปุ่ม volume เพิ่มเสียงนี่ เพิ่มเสียงเครื่องเสียงนะ volume เป็นรุ่น G919 นะครับ USB มีบลูทูธ มีปุ่มโหมด ปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง เลื่อนเสียงเปลี่ยนเพลงมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง โหมดหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับตรงนี้ก็เป็น ช่องเสียบ USB นะครับหรือแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็รู AUX นะครับ AUX 3.5 นะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่า โทรศัพท์แบบ ใช้สาย AUX นะครับ ตัวนี้เป็น TF card หรือว่า Micro SD card ครับตัวเดียวกันนะ จะเป็นการ์ดเล็กนะครับ SD card จะไม่มีนะครับใช้ไม่ใช้ SD card ไม่ได้จะเป็น TF card หรือ Micro SD card นั่นเองนะตัวนี้ด้านบนก็มีรายละเอียดตามนี้เลย Hi-Fi Stereo มีบลูทูธด้วยนะครับผมบลูทูธไม่แน่ใจเวอร์ชันไหนผมก็ยังไม่ดูรายละเอียดนะ มาดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังก็มีพอร์ตนี่ สีขาวสีแดงก็คือ L ซ้าย R ขวาสีแดงนะครับเป็น Input นะครับ Input เสียงออกจากนี่ไปต่อกับ ลำโพงนะครับหรือว่าต่อลำโพงหรือว่าต่อกับ ยังไงอ่ะคือเป็นสาย RCA ถ้าจำผิด RC สาย RCA ครับใช่ครับสาย ที่มีอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นแบบ เป็น พอร์ต 3.5 หรือว่าเป็น อีกขนาดหนึ่ง 6.3 มันก็มีหลายขนาดนะครับก็คือเป็น input นั่นแหละครับ input audio ตัวนี้เป็นต่อออกจากเสียงออกไป ยังอีกเครื่องหนึ่งยังกับ อุปกรณ์หนึ่งอื่นผมอธิบายไม่ถูกว่ะแล้วก็นี่ ตัวนี้เลยก็คือต่อลำโพงซ้ายขวา สีแดงสีดำนะครับ บวกขั้วบวกขั้วลบนะครับอันนี้ฝั่งขวานี่ฝั่งซ้ายนะครับ จะมีสายสัญญาณจากลำโพงมาต่อตรงนี้ นี่สายไฟจะชาร์จตรงนี้ก็ได้เป็นแบบ DC 12 โวลต์แล้วก็ FM นี่ FM ต่อ FM ได้นะครับ นี่ไฟปลั๊กไฟเป็นนี่แบบ นี้เลย 220 โวลต์ 50-60 เฮิรตซ์นี่ครับเป็นปลั๊กอย่างนี้ ก็เสียบไฟนะครับผม ด้านล่างก็ เป็น ฟองน้ำนะฟองน้ำ เป็นที่ขาวางนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับรูปร่างหน้าตา ผมอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งไม่เคย ซื้อแอมหรือว่าเครื่องเสียงแบบนี้มารีวิวเหมือนกันนะมันก็เป็นเครื่องแรกรุ่นแรกเลย จริงๆก็ชอบนะแต่ก็ไม่ได้แบบสันทัดเท่าไหร่ก็ต้องลองดูนะครับก็ลองทดสอบมา เห็นลำโพงเปล่าๆมันมีอยู่นี่ของแถมที่ให้มาในกล่องอีกตัวนะครับก็คือ รีโมทคอนโทรลนะครับนี่ก็คือปรับ EQ ได้ด้วยนี่มี EQ บวกลบ เพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดนะเห็นไหมเปลี่ยนโหมดได้ มีช่องก็คือ น่าจะช่องสัญญาณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจตรงนี้ก็เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงซ้ายขวา เปลี่ยนเพลงอันนี้หยุดเพลงเล่นเพลง อันนี้ก็น่าจะเป็น จำนวนเพลงหรือว่าอะไรที่แบบ ลำดับเพลง ที่มีในแบบ เราสามารถเลื่อนได้สมมติว่าแฟลชมีแฟลชไดรฟ์แล้วมี หมายเลขเพลงอยู่ลำดับที่เราอาจจะใส่ตามนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจจะมีย้อนกลับมา ก็ประมาณนี้เลยครับรีโมท อาจจะลองใช้ดูว่าใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวโอเค ก็ประมาณนี้ ทุกอย่าง ในกล่องก็มีตัวนี้จะเป็นสายอากาศวิทยุนะครับไว้ต่อตรงนี้ ด้านหลังโอเค สรุปก็ได้มารูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปทดสอบต่อลำโพงกันดีกว่าว่า จะมีเสียงแล้วก็ใช้งานได้จริงไหมครับโอเคเราไป ทดสอบลำโพงกันครับ โอเคและนี่ผมก็ทำการต่อกับลำโพง Family เรียบร้อยนะครับซ้ายขวาเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังหน่อยนะครับ พาไปดูด้านหลังนะครับ นี่ต่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วทดสอบ นี่อยู่ในโหมดของบลูทูธอยู่นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับก็ต่อ สาย ลำโพงเรียบร้อยซ้ายขวานี่ ลำโพงตัวนี้ขนาดนะครับขนาดความ ของลำโพงนะครับ500 วัตต์นะครับ PM PO นี่8 โอห์มดูนะครับ2ตู้นะครับ นี่เรียบร้อยต่อเรียบร้อย ตอนนี้เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับผมจะ มาลองทดสอบเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เป็นไมค์ซัมซุงเลยใช้เป็นของเครื่องนะครับ จริงๆผมลองแล้วนะครับลองแล้วต้องบอกตรงๆว่าลองแล้วว่าใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้จะทดสอบเสียงให้ดูคือทดลองก็คือทดลอง USB นะครับ USB Flash Drive นะครับตัวนี้ สามารถใช้งานได้ทดลองแล้วใช้งานได้นะครับสำหรับ Flash Drive ตัวนี้ นี่ กับ Micro SD card ทดลอง เสียบใช้งานแล้วคือใช้งานได้นะครับ ปรับโหมดปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ โอเคต่อไปผมจะ ไปเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับทดลองกับบลูทูธให้ดูนะครับ บลูทูธตัวนี้เขาจะชื่อว่า BT Speaker นี่ครับ นี่ผมเชื่อมต่อแล้วนะนี่ ใช้งานอยู่กับ กำลังเล่นสื่อ BT Speaker นี่ครับนี่เชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา ไมค์ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ external ไมค์จะรับเสียงไหวไหมเดี๋ยวผมจะใช้ไมค์เป็นไมค์ซัมซุงไมค์ของโทรศัพท์ดีกว่า โอเคตอนนี้ใช้เป็นไมค์ของโทรศัพท์นะครับจะรับเสียงกว้างๆให้ฟังให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่น ให้ฟัง ทดสอบเสียงนะครับทดสอบเสียงตอนนี้เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว แนวไหนดีแนวไหนแนวไหน EDM ไหม ปึ๊บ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  ทดลองทดสอบนะครับทดสอบ ไปผม สอบแล้วทดสอบแล้ว เห็นสัญญาณไฟไหมครับสัญญาณไฟเริ่มขึ้นแล้วนะขยับไปใกล้ๆ เพิ่มเสียงผมปิดเสียงไว้อยู่นะ แล้วเดี๋ยว อันนี้ปิดเสียงแหลมเสียงเบสไว้ก่อนเดี๋ยวผมเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มให้ดู อันนี้เสียงผมจะหมุนมาที่ เกือบสุดเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะหมุนไว้นี่ หรือว่าหมุนเกือบสุด เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงเบสเสียงแหลม ทีละอย่างนะครับเดี๋ยว ขอเพิ่มเสียงแหลมก่อน เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลมประมาณ 14 นาฬิกานะครับ14เกือบ15 15 นาฬิกาเลย ตอนนี้เสียงแหลมอยู่ที่ 15 นาฬิกา เดี๋ยวเพิ่มเสียงเบสผมจะเพิ่มเสียงเบส ไปที่ 15 นาฬิกาเช่นกันนะครับ โอเคครับ เสียงที่ท่านได้ยินเมื่อกี้ก็คือเป็นเสียงจาก ลำโพง Family ตัวนี้นะครับ จากระบบบลูทูธนะครับบลูทูธ เสียงเบสคือผมยังไม่เพิ่มสุดนะก็คือแต่เสียงเนี่ยเพิ่มเสียงดังพอสมควรเลยแหละ แนะนำว่าตอนทดสอบฟังเสียงใส่หูฟังเพื่อจะได้ยินคุณภาพเสียงที่ ชัดเจนนะครับมากขึ้นนะผมโอเค เสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอมป์ขยายขนาด G919 นะครับกับลำโพง Family เก่าๆคู่นี้นะครับ เสียงเบสผมว่าก็โอเคเลยแต่อาจยังไม่บึ้มบึ้มขนาดแบบอลังการแบบลำโพงใหญ่แต่ถามว่าใช้งานได้จริงครับแล้วก็ตัวแอมป์ รองรับหลายฟังก์ชันนะครับแต่ไมค์นี้ผมยังไม่ได้ลองเพราะผมไม่มีไมค์ dynamic ไว้ลองนะเดี๋ยว คราวหน้าถ้าเกิด ผมสั่งซื้อไมค์ dynamic มาเดี๋ยวจะมาทดลองไมค์ร้องเพลงให้ฟังนะครับหรือว่าไมค์ทดสอบเสียงพูดไมค์ให้ฟังนะครับหรือว่าเล่นกับกีตาร์จะมาทดลองให้ฟัง แต่ตอนนี้ก็คือแกะกล่องแล้วก็รีวิวก็คือ กับลำโพงเก่าๆก็คือใช้งานได้ครับ G919 มีบลูทูธ มี เพิ่ม USB USB flash drive เล่นได้เล่นจาก TF card Micro SD card เล่นได้นะครับคือคุณภาพเสียงถือว่าคุ้มในราคา ผมได้มาในราคาต้องบอกลดราคาแล้วนะครับ จาก400กว่าบาทมั้งผมลดได้ ค่าคูปองส่วนลดต่างๆเหลือ388 บาท ได้แอมป์ขยายตัวนี้มา G919 ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับใช้งานได้จริงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย